สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว กระบอกใส่ขลุ่ยนะครับเคสขลุ่ยนะครับ ซึ่งเป็นเคสขลุ่ย ที่ทำจากท่อ PVC นะครับ ขนาด 1.5 นิ้วครับก็จะมีความยาว เริ่มต้นตั้งแต่ 50 เซนนะครับหรือว่า ท่านใดอยากได้ขนาดความยาวขนาดไหนนี่ก็แจ้งได้นะครับแต่ว่าที่ผมทำขายเนี่ยจะมี 50 เซนแล้วก็ 55 และ 60 นะครับ จะทำอยู่ 3 รุ่นนะครับ 3 รุ่น เดี๋ยวนะครับ มันใหญ่ นะครับจะมี 50 สีดำนะครับแล้วก็ 55 แล้วก็ 60 นะครับสำหรับสีดำตัวนี้ครับ ก็สำหรับขลุ่ยที่มีความยาว ไม่เกิน 47 เซนนะครับ สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาพาดูข้างในเดี๋ยวดูสเปคตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับขนาด 55 เซนเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับขลุ่ยที่มีความยาว ประมาณ 50-52 เซนอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเหมาะกับรุ่นนี้ แล้วก็รุ่น 60 เซนนี้จะเหมาะกับขลุ่ยคีย์ G นะครับคีย์ A คีย์ G นะครับที่ความยาวประมาณ 57 เซนนะครับใส่ 60 จะพอดีเพราะผมจะเผื่อ เวลาเราใส่ถุงใส่พู่นะครับมันก็จะมีนิดหนึ่งเผื่อต่อไปมาชมสเปคนะครับมาชมสเปคข้างใน อันนี้เป็นสีดำนะครับแต่พ่นสีเป็นเม็ดจุดนะครับเนี่ยครับจะเห็น สีเป็นเม็ดจุดๆเพราะผมตั้งใจจะพ่นไม่ให้มัน ทึบนะครับจะให้มันมีประกายจุดๆอันนี้เวลาได้รับแสงครับสวยมากครับก็จะเป็นพ่นสี ไอตัวกระบอกก็ ไม่มีเกลียวนะครับปิดเฉยๆอันนี้ประโยชน์ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยครับ เพื่อเวลาเราเดินทางนะครับ ท้ายแน่น ท้ายเปิดได้ทั้งสองทางนะครับเปิดได้ทั้งสองทางเลย ประโยชน์ของ เคสตัวเนี้ยของกระบอกใส่ขลุ่ยเนี่ยเวลาเราเดินทางนะครับ ขลุ่ย เดี๋ยวให้ดูตัวขลุ่ยก่อน พื้นที่ก็จะจำกัดก็สลับกันดูอย่างเงี้ยนะฮะ ขลุ่ย บางครั้งเราซื้อมา 1,500 2,500 3,000 บางเรา 3-4,000 นะครับ 4,000 เวลาเราเอาใส่ถุงอย่างนี้ไปเนี่ยนี่เป็นขลุ่ยไม้นะขลุ่ยไม้ชิงชันนะครับขลุ่ยไม้ เวลาเราเอาใส่ถุงไปเนี่ย เอาใส่ในรถก็ดี หรือว่าจะเดินทางไปในรูปแบบไหนก็ดีนะครับเอาใส่กระเป๋าใส่อะไรไป ถุงแค่นี้เวลารับอุณหภูมิสูงๆนะครับมันรับไม่ได้นะครับและอีกอย่างการกดทับอะไรต่างๆเวลาเอายัดไว้หลังเบาะก็ดีนะครับหรือเอาใส่ในกระเป๋าแล้วถูกเบียดถูกอะไรเสี่ยงที่ขลุ่ยจะแตกจะหักนะครับแล้วก็เรื่องอุณหภูมิความร้อนความอะไรกับขลุ่ยไม้เนี่ย แตกมาหลายรายแล้วครับ ราคา 2-3 พันนะเอาต่ำสุดนะ 1,500 อย่างที่ทุกท่านซื้อในตลาดกันอย่างผมก็เคยขาย 1,500 นะฮะ เทียบกับตัวนี้250 บาทเนี่ย มันจะป้องกันขลุ่ยของท่านได้ จากความร้อนความเย็นอะไรก็ดีเดี๋ยวผมสอดเข้าไปเลย นี่ จากความร้อนความเย็นหรือการกดทับเวลาเราเอาใส่กระเป๋าใส่เป้นะครับใส่เป้ สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยฝนตกไม่เปียกนะครับ กันน้ำได้นะครับความร้อนความอะไรเวลาโดนความร้อน ลดไปเยอะครับ ลดข้างในเนี่ยทำให้ไม่ได้สัมผัสความร้อนโดยตรงก็ลดไปครึ่งๆนะครับแล้วก็สำคัญเนี่ยฝนตกไม่เปียก ไม่เปียกแน่นอนครับไม่เข้าครับเนี่ยครับตัวนี้ นะครับ แต่ อันนี้ไม่ใช่ว่าไปเปรียบเทียบนะเราคิดดูว่าถ้าเป็นกระเป๋าหนังเคสหนังกระเป๋าขลุ่ยหนังเทียมเวลาโดนฝนโดนอะไรพวกนี้ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับยังป้องกันไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ ก็อย่างตัวนี้ 100% เลยนะครับ ก็ราคาประหยัดนะครับราคาประหยัด แต่ว่าสามารถเซฟขลุ่ยเราได้นะครับ ประมาณนี้ก็ใส่ข้างในไม่ได้บุอะไรนะครับเพราะว่า ใช้ถุงขลุ่ยที่มีอยู่เลยซื้อตัวนี้ไปก็ขลุ่ยใส่เข้าไปก็ปิดเลยอย่างเงี้ย ส่วนการจะเอาออกทางไหนก็ได้นะครับมันได้หมดนะอันนี้ หนึ่งละ เดี๋ยวมาชมไอตัว สีทองบ้างนะครับแนวออกมาก็ปกติเห็นไหมครับ นะครับ ออกง่ายๆเลยนะครับ ก็เผื่อไว้เวลามีผู้มีถุงอะไรนะครับ เดี๋ยวมาชมสีทองขนาด50 เซนบ้าง นี่เป็น ผมพ่นสีทองนะครับริโกนะครับ สีทองสวยๆเลยทอง สีทองเลยเป็นทองเลย เดี๋ยวให้ชมขลุ่ยก่อน รุ่นนี้หายากแล้วนะครับราคาโอ้โหเห็นในตลาดขลุ่ยไม่ได้ถูกแล้วนะ แพงมาก <laughs> เห็นลงขายกันใน ไม่ต่ำ 4,000 กันแล้วนะครับรุ่นนี้ สมมุติว่า โดนกดทับขลุ่ยงอสมมติว่าเราเอาใส่เนี่ย ถูกกดทับนะครับขลุ่ยงอก็ดีหรือ โดนอะไรที่ทำให้ขลุ่ยเสียหายครับ มันน่าเสียดายนะอันนี้ เราก็ พับอย่างนี้เลยนะพับอย่างนี้เลยแล้วก็สอดเข้าไป ถ้าขลุ่ยยาวมาหน่อยนะครับถ้าขลุ่ยยาวมาหน่อยก็ ใส่ไปได้เลย แล้วก็ปิดฝาธรรมดาแล้วครับไม่ต้องไปปิดไปตอกอะไรแน่นนะฮะมันไม่หลุดอยู่แล้วนะครับบิดออกดังป๊อกป๊อกเลยครับเนี่ยครับป้องกันขลุ่ยได้ ป้องกันขลุ่ยได้ ถ้าใครกลัวมันจะเลื่อนจะไหลอะไรยังไงก็ หาผ้าหาอะไรหน่อยเพราะว่าที่ผมไม่ได้ มีผ้ามีอะไรบุไปให้มันพอดีเพราะขลุ่ยแต่ละขนาด มันไม่เท่ากันก็เผื่อให้หน่อยหนึ่งนะครับเผื่อให้หน่อยหนึ่งขลุ่ย แต่ละคีย์แต่ละเราเนี่ยมันไม่เท่ากันแต่ตัวนี้ผมทำมาให้เหมาะสำหรับขลุ่ยคีย์ A หรือว่า ขลุ่ยที่มีความยาวประมาณ50 เซนนะครับพอประมาณนะครับใช้รุ่นนี้ได้นะครับใช้รุ่นนี้ได้ เวลาออกก็ง่ายนะครับเปิดนี่ดังป๊อกป๊อกครับเห็นไหมครับ นะครับแน่นแน่นมีความแน่น นี่ ออกมาก็ สมบูรณ์นะครับส่วนสมมติว่ามันหลวมไปสมมตินะสมมติมันหลวมใครมีผ้าเศษผ้ากระดาษทิชชู่อะไรยัดไว้ก็ได้ครับไม่ให้มันโยกซ้ายโยกขวาแต่ว่าอย่างบางรุ่นเนี่ยผมทำมาสำหรับขลุ่ย ที่มีความยาว44เซนนะใส่ตัวนี้50เซนนี่พอดีนะถ้าใส่ถุงนะครับพอดีเลย อันนี้จะเป็นรุ่น สีทองแต่ ทุกขนาดสามารถสั่งสีได้เบื้องต้นก็จะมีขาวล้วนขาว ฝาปิดทองนะครับดำฝาปิดทองดำล้วนนะครับก็ขอ ทำแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าสีอื่นๆเนี่ยเยอะเยอะไปมันก็จะ มีตัวเลือกมากเกินไปนะครับทำไม่ไหว เนี่ยครับประมาณนี้นะสวยในส่วนตัวยาว60เซนเนี่ย สำหรับขลุ่ยคีจีนะคีจีใน PVC ของผมที่ผมขายนะคำหลวงก็อยู่57เซนนะครับก็เผื่อไว้3เซนหัวท้ายนะครับรุ่นนี้ก็จะยาวมาหน่อย ขนาดเท่าเดิมครับ เนี่ยสวยนะครับสวย สวยเลย ก็จะมีทั้งหมดอยู่3รุ่น สีทองเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วนะครับมาจัดส่งไปกับขลุ่ยทั้ง3เลย เนี่ย สีทองนี่มีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับมีเจ้าของทั้งหมดแล้ว ก็จะเป็นของสองเราสอง อันเนี้ยจะเอาใส่ขลุ่ยคู่ขวัญนะขลุ่ยคู่ขวัญ ส่งไปให้ พี่เผานะครับ พี่เผ่าเจ้าสำนักทนายความพยัคฆพันธ์ทนายความที่ยะลา เดี๋ยวผมทำรีวิวให้พี่เผ่าอีกรอบหนึ่งนะครับนี่มาชมอันนี้ก่อน ทั้งหมดเนี่ยที่ผมทำออกมารุ่นเนี่ย ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ สอบถามมาได้เรื่อยๆราคาไม่แพงนะราคาประหยัดเลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย สวยสีสวยครับ สีสวย ปกป้องป้องกันนะครับจากการ แตกหักงอก็ดีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันถึงประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้สอยนะครับนี่ ง่ายๆเลย ก็ใส่เป้เอาใส่เป้หรือใส่กระเป๋า ก็ได้หรือท่านใดอยากได้ยาวกว่านี้ก็แจ้งมานะครับ65 ได้แต่คงไม่มีขลุ่ยที่ยาวกว่านี้ครับประมาณ60เซนโดยประมาณหรือท่านใดมีขลุ่ยที่สั้นกว่านี้จะ ลดเป็น45ก็ได้ครับแจ้งมา สามารถสั่งทำได้อันนี้ไวกว่าขลุ่ยไม่ต้องมาเจาะไม่ต้องมาอะไรมากไวกว่าขลุ่ย ประมาณ3วัน4วันนี้ก็จะได้ละถ้าไม่เยอะมากนะครับถ้าเยอะมากก็ต้องรอตามคิวนะครับสำหรับ คลิปนะครับรีวิว เคสขลุ่ยหรือกระบอกใส่ขลุ่ยนะครับวันนี้ผมก็ต้อง ขอจบคลิปแนะนำสินค้าใหม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็สอบถามมาได้เดี๋ยวผม แปะลิงก์ช่องทางของการสั่งซื้อนะครับต้องขออภัยทุกท่านจริงๆที่ ถามราคามาแล้วผมไม่สามารถตอบได้นะครับหลายท่านก็ถามว่ามันผิดกฎหมายหรือทำไมไม่ตอบในนี้เลยมันผิดครับมันไม่ผิดกฎหมายมันผิดกฎของ YouTube ครับเป็นกฎชุมชนนะครับที่ห้ามทุกคน แจ้งราคาหรือแสดงราคาตรงนี้เพราะว่า รายได้ส่วนใหญ่ของยูทูบเบอร์หรือคนทำ YouTube เนี่ยครับมาจากค่าโฆษณาใครจะโฆษณาอะไรก็ต้องจ่ายตังค์ใน YouTube นะครับพอเข้าใจนะครับถ้าเรามาโฆษณาเอง ขายเองมันผิดกฎนะครับใครจะโฆษณาต้อง เสียค่าโฆษณาอย่างที่โฆษณาติดในคลิปของผมเนี่ยผมก็ได้เงินจากสปอนเซอร์ที่จ้างผม โฆษณาให้ก็ประมาณนี้แหละครับอย่างผมอยากโฆษณาอยากขายของผมก็ต้องไปจ้างคนอื่น ให้เขาโฆษณาให้อย่างนี้ครับก็ สนใจก็สอบถามมา ทางลิงก์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมได้นะครับซึ่ง ผมได้แจ้งราคาไว้ในกลุ่มใน โพสต์ของ Facebook หมดแล้วนะครับซึ่งอันนั้นมันไม่ผิดกฎนะครับแต่ว่า ใน Facebook ต่อให้ไม่ผิดกฎถ้าลงราคาก็ ถูกปิดกั้นอยู่ดีนะครับถูกปิดกั้นอยู่ดี ดังนั้นหลายๆท่านที่ลงเขาถึง inbox หมดเพราะว่าเมื่อใดที่คนขาย ไม่ได้โปรโมทเพจและลงราคานะครับเมื่อนั้นจะถูกปิดกั้นจากการมองเห็น นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบรีวิว เคสขลุ่ยนะครับเคสขลุ่ยจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ สวัสดีทุกท่านครับ